แทนที่ไม่เป็นธรรม การทำงานเกินเวลารวมถึงไม่มีสวัสดิการขั้นพื้นฐานนั้นเป็นปัญหาที่ทางเครือข่ายลูกจ้างทำงานบ้านและทางภาคประชาสังคมร่วมกันผลักดันให้ภาครัฐนั้นทำการแก้ไขนานกว่า 9 ปีนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเนื่องจากว่ายังไม่มีการออกกฎกระทรวงเพื่อที่จะคุ้มครองแรงงาน ซึ่งเป็นลูกจ้างที่ทำงานในบ้าน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพงษ์อิทธิ์เชิดชูวงศ์ค่ะ
สมจิต คอนบุรี ที่ยึดอาชีพรับจ้างทำงานบ้านมากว่า 40 ปียอมรับว่า เธอไม่เคยมีวันหยุดประจำสัปดาห์ และต้องทำงานเกินเวลาอย่างน้อยวันละ 4 ชั่วโมง โดยได้รับค่าตอบแทนไม่เกินเดือนละ 5,000 บาท และบางครั้งยังถูกเจ้าของบ้านหักเงินเดือนวันละ 200-500 บาท หากป่วยจนไปทำงานไม่ได้
ถ้าฝรั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเขาให้ทำ8 โมงก็คือ8 โมง8 โมงถึงเที่ยง อัตราเงินเดือนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคนไทยอยู่ถึงตั้งคืนนี้เงินเดือนยัง4,000อยู่นะ แต่ฝรั่งนี่ถ้าทำถึงเที่ยงเขาจะให้เราเนี่ย3,000 บาท แต่ถ้าทำอาหารเขาจะให้ถึง7,000ทำอาหารไว้ใส่ในตู้เย็นหรืออะไรเดี๋ยวเขากลับมาก็มานี่เอง แต่คนไทยเราทั้งทำอาหารเบ็ดเสร็จหมดเลยซักเสื้อผ้าทุกอย่าง ยังอัตราเงินเดือน4,000โดยไม่มีวันหยุด
ค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรม ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย และไม่มีสวัสดิการขั้นพื้นฐาน เป็นปัญหาของลูกจ้างทำงานบ้านทั่วโลก ซึ่งเป็นที่มาของการรับรองอนุสัญญาฉบับที่ 189 ว่าด้วยงานที่มีคุณค่าสำหรับคนทำงาน เช่นลูกจ้างทำงานบ้านจะต้องได้รับสิทธิเงื่อนไขในการจ้างงานที่เป็นธรรม มีสิทธิเสรีที่จะออกจากบ้านนายจ้างในวันหยุด ได้รับความคุ้มครองด้านความมั่นคงทางสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยในการทำงาน รวมถึงความคุ้มครองการเป็นมารดา ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2554 แต่ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีการรับรองอนุสัญญานี้ มีเพียงการออกกฎกระทรวงที่มีสาระสำคัญในการขยายความคุ้มครอง ตามกฎหมายแรงงานปี 2541 เพิ่มเติม เช่นมีวันหยุดประจำสัปดาห์ สิทธิลาป่วย โดยให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างในวันหยุด แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีผลบังคับใช้ผู้จัดการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงาน จึงเรียกร้องให้ออกกฎกระทรวงฉบับนี้โดยเร็วที่สุด และควรพัฒนาให้เทียบเท่ากับมาตรฐานแรงงานสากล ในอนุสัญญาฉบับที่ 189
อันที่สองก็คือเขาจะได้วันหยุด ซึ่งเขาต้องการมากการที่เขามีวันหยุดก็คือเขาได้พักผ่อนแล้วก็ในขณะเดียวกันเขามีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองอาจจะไปอบรมอาชีพอื่นๆไม่ต้องทำอาชีพลูกจ้างทำงานบ้าน จนแก่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีวันที่อาจจะลาอย่างเช่นลูกจ้างทำงานคนไทยเนี่ยสงกรานต์เขาก็อยากกลับบ้านเนาะ หรือปีใหม่หรือเข้าพรรษาเขาก็อยากกลับบ้านแล้วก็อยากลาได้
ก็จะมองได้ว่ากฎกระทรวงอันนี้มันเป็นความหวังเดียวที่จะคุ้มครองพวกเขาเลยนี่มันมองอย่างนั้นได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่กฎหมายที่คุ้มครองมันคุ้มครองน้อยมาก
ด้านนายอาทิตย์อิสโม อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานชี้แจงว่า ขณะนี้การออกกฎกระทรวงว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานของลูกจ้างทำงานในบ้าน ล่าสุดอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา หลังผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคาดว่าน่าจะประกาศใช้ได้อีกไม่เกิน 1 เดือน ส่วนการรับรองอนุสัญญา ILO ฉบับที่ 189 นั้น ประเทศไทยยังต้องมีการปรับปรุงข้อกฎหมายต่างๆก่อน เพราะลักษณะความสัมพันธ์ของลูกจ้างทำงานในบ้านของประเทศไทยเหมือนกับคนในครอบครัว ซึ่งต่างกับต่างประเทศที่มีลักษณะเป็นลูกจ้างกับนายจ้าง พงษ์อิทธิ์เชิดชูวงศ์ Thai PBS